สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางชุดสรุปนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยในงวดวันที่1พฤศจิกายนนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางในชุดสรุปดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ในชุดสรุปนะครับในงวดวันที่1นะครับตัวเลขก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ2ตัวบนนะครับผมให้วิ่ง4กับ5คาดว่าน่าจะมา ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ผมฟัน5แล้วกันนะฟัน5ก็จะมีชุด2ตัวบนอยู่9ชุดนะครับ37 38 39 47 48 49นะครับ57 58 59ในเมื่อนะครับในเมื่อนี่ผมฟันไว้ที่เลข5นะผมก็จะเน้นไว้ที่เลข5ใน3ชุดแล้วกันนะครับ มี57 58 59คาดว่าใน3ชุดนี้น่าจะตรงกับรางวัลที่ออกในวันนี้นะไม่ชุดใดก็ชุดหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ หรือบางครั้งผมอาจจะเน้นผิดก็ได้มันอาจจะอยู่ในตัวที่ไม่ได้เน้นนะครับ อย่างงวดก่อนก็เน้นไม่ถูกนะครับอย่างงวดก่อนเนี่ยผมไปเน้น81 91 82 92นะครับก็ขีด72ไว้อีกตัวก็ยังไม่ถูก <laughs> มันออก62นะครับ อย่าง2ตัวล่างนะก็เน้น91 92ก็01 02ก็ยังไปออก00งวดนี้ก็ไม่รู้จะเน้นถูกหรือเปล่านะครับ ในชุด3ตัวบนนะครับก็จะมี หลายชุดนิดนึงนะผมจับทุกตัวนะครับ337 338 339นะครับ347 348 349 357 358 359นะครับ437 438 439 447 448 449แล้วก็457 458 459นะครับ ถ้าเนี่ยผมติดตัวเบิ้ลหน้าไว้สักนิดนึง กัน5 5 7ครับ5 5 8 5 5 9ผมติดตัวเบิ้ลหน้า ไว้อีก3ชุดแล้วกัน เผื่อไว้ เพราะในนี้ เลข5เนี่ยไม่มีนะครับผม กันเอาไว้นะครับ ส่วนในชุด2ตัวล่างนะครับ งวดนี้ ให้ตามสูตร789นะครับวันนี้สูตร789เนี่ยผมก็มีสูตรลงให้ดูด้วยนะครับ ให้วิ่ง89นะครับ89นี่ผมฟัน9นะงวดก่อนก็ฟัน0นะเอาฟันงวดก่อนก็ฟัน9นะไปออก0งวดนี้ฟัน9ตัวเดิมนะครับจะมาไหมวันนี้นะครับในวันที่1นี้นะครับ ก็จะมีชุด2ตัว71 72 73 81 82 83 91 92 93 9ชุดนี้ ก็มาจากสูตร คำนวณทั้งนั้นนะครับ10ล่างหน่วยล่างที่ผมลงให้นะครับ ก็จะมี 789 901 789 แล้วก็ 123 อยู่นี่นะครับ 71 72 73 81 82 83 91 92 93 อยู่ในนี้หมดนะครับอยู่ในนี้หมด นี่ สูตร2ตัวล่าง9ชุดตรงนะ ผมก็เอามาจากนี้ทั้งนั้นเลยนะครับเอามาจากนี้ทั้งนั้นเลย ก็หวังว่าน่าจะมีชุดหนึ่ง ที่จะมาในงวดนี้นะครับ อันนี้เป็นสูตรที่คำนวณหลายหลักนะครับ แต่วันนี้ก็จะมีสูตรวิ่งล่าง ง่ายๆให้อีกนะครับสูตรวิ่งล่างง่ายๆให้อีก ตัวเน้นใน2ตัวล่างผมจะเน้นที่เลข9เนาะเพราะว่าเป็นตัวฟันนะครับก็จะมี91 92 93นะครับถ้า9มานะครับ เพราะมันไม่น่าจะหลุดจาก3ตัวนี้ แต่จะเป็นตัวไหนแค่นั้นเองนะครับก็ต้องรอดูในวันที่สลากออกถึงจะรู้คำตอบนะครับ ตรงนี้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโดยส่วนตัวนี่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าจะออกตัวไหนนะครับบางตัวที่ชอบบางครั้งก็ไม่มาเนี่ย มันตัวที่เราไม่ชอบบางครั้งมันก็ออกได้เหมือนกัน คราวนี้ผมก็จะมาแจกสูตรวิ่งล่างง่ายๆนะครับ สูตรนี้เลยนะครับ789ที่ผมบอกว่างวดนี้ ให้ตามสูตร789นะครับ789นะครับสูตรง่ายๆที่คำนวณเนี่ย คำนวณยังไงนะครับ นี่มาดูนะครับ สูตรที่1เอา100บนบวก10ล่างบวก8คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1บวก1ในหน้านี้จะมี2สูตรนะครับ สูตรที่2เอาหน่วยล่างบวก1นะครับหน่วยล่างบวก1ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1บวก1นะครับก็คือสูตรนี้ทั้งหมดเลยนะครับนี่ที่ตัวเลขที่อยู่ใน9ชุดนี้มาจากทั้ง2สูตรนี้สูตรง่ายๆนะมาดู งวดแรก504 31นะครับเป็นเกณฑ์คำนวณก็หลักร้อยบวก10ล่างก็5บวก3เนี่ยครับและบวก8คงที่ได้ผลลัพธ์16 6 7 8นับไปนะครับส่วนหลักหน่วยล่าง ก็หน่วย ส่วนสูตรที่2หน่วยล่างบวก1หน่วยล่างก็เลข1นะครับ1 1บวก1ได้2 2 3 4แต่สูตรที่2งวดแรกเนี่ยยังไม่เข้านะครับ สูตรแรกในงวดแรกที่สีแดงเนี่ยยังไม่เข้า ส่วนสูตรที่1เข้าก่อน89ออก89งวดถัดมาออก89เข้าเลข8งวดถัดมาสูตรที่1นี่1 2 3สูตรที่2 0 1 2แล้วมันออก2 1สูตรแรกก็เข้าทั้ง1ทั้ง2สูตรที่2ก็1 2เหมือนกัน งวดถัดมา3 4 5กับ2 3 4ออก4 6เข้าเลข4เหมือนกัน งวดถัดมา2 3 4กับ7 8 9นี่ถ้าตัวเลขมันไม่เหมือนกันแบบนี้ก็จับคู่ได้นะครับออก2 8เลข2เลข8นี่มาอย่างละตัวนะครับงวดถัดมา890กับ901ออก94 เข้าเลข 9 เข้าเลข 9 งวดถัดมา 3 4 5 กับ 5 6 7 ออก 3 7 เข้าเลข 3 เข้าเลข 7 งวดถัดมา 7 8 9 กับ 8 9 0 ออก 5 9 เข้าเลข 9 เข้าเลข 9 901 กับ 012 นี่คืองวดล่าสุดนะครับที่ออกเบิ้ล 00 นะครับ 00 เข้าเลข 0 เข้าเลข 0 แล้วก็แนวทางในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับสูตรแรกก่อน100บนบวก 10 ล่าง 9 บวก 0 บวก 8 คงที่ 9 เนี่ยบวก 8 ได้ 17 7 8 9 นี่นะครับ คือที่มา ที่ผมบอกว่าให้ตามสูตร 789 นะมาจากสูตรนี้เลยนะครับมาจากสูตรนี้เลยและวิธีการคำนวณ ก็ไม่ได้ยากนะไม่ได้ใช้เลขหน้าเลขท้ายอะไรบวกนะครับเอาแค่หลักร้อยบน บวกหลัก10ล่างและบวก8เท่านั้นนี่789นะครับสูตรก็บอกเลยนะครับเผื่อถ้ามันเข้า ในงวดหน้าท่านผู้ชมก็เอาสูตรนี้ไปคำนวณต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวบางท่านก็789มาจากไหนนะครับ789ก็มีทั้งสูตรที่บวกกันหลายหลักนะครับแล้วก็บวกกัน ไม่กี่หลักนะคือสูตรง่ายๆนั่นเองส่วนสูตรที่2เรามาดูนะครับ หลักหน่วยล่างนะครับหลักหน่วยล่างนี่บวก1หลักหน่วยล่างก็คือเลข0นะครับนี่0 0นี่ต้องเอามาบวก1 0บวก1ได้1ก็นับไป1 2 3 1 2 3ก็คือตัวที่ผมเอามาจับคู่นั่นเองนี่นะครับ1 2 3เอามาจับคู่กับ789ครับ ได้789จับคู่1 2 3ก็เป็นสูตรง่ายๆเหมือนกันนะครับ เอาแค่หลักหน่วยล่างบวก1ง่ายๆนะครับไม่ได้บวกกันหลายหลักนะครับ ส่วนสูตรที่บวกกันหลายหลักหลายตำแหน่งนะครับก็จะอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหมครับ2ตัวล่าง9ชุดตรงอันนี้จะบวกหน้าบวกท้ายเลขหน้าเลขท้ายนี่หลายหลักนะครับ แต่มันก็จะได้789กับ1 2 3เหมือนกันนะครับแต่วิธีการบวกมัน หลายตำแหน่งนิดนึงนะครับส่วนนี้มันบวกแค่1หลัก2หลักก็ได้เลย ก็ได้789กับ1 2 3เหมือนกัน ก็ได้แต่หวังว่าตัวเลขที่ผมลงให้ท่านผู้ชมดูนะครับ มันจะ ตรงกับรางวัลที่ออกในงวดนี้นะครับก็หวังไว้เช่นนั้นนะครับ แต่ไม่รู้จะเป็นตัวไหนในงวดนี้ไม่รู้จะเน้นถูกหรือเปล่า ใน9ชุดนี้ก็ต้องติดเอาไว้นะครับใครชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับแต่ผมชอบเลข9นะ ชอบเลข9เลข9ไม่พอเอามาดูเลขเงินล้านก่อน เลข เลขวิ่ง เงินล้าน งวดก่อน ก็ให้ที่เลข9นะครับ เลข9แต่มันมาในตำแหน่ง หลักร้อย นะงวดก่อนมันเข้าที่หลักร้อย งวดนี้ เอาใหม่ครับงวดนี้เอาใหม่งวดก่อนเลขเงินล้านเลข9มันไปอยู่หลักร้อย งวดนี้เลขวิ่งเงินล้าน เอาตรงไหนดีเอาตรงนี้แล้วกันครับ ได้เลข9ตัวเดิมนะครับ ได้เลข9ตัวเดิมนะจะมาทางไหนนะครับวันนี้ จะมาบนหรือจะมาล่าง แต่ผมว่ามันน่าจะอยู่ที่ล่างนะแต่ก็ไม่แน่มันอาจจะติดบนก็ได้นะ เพราะเด่นล่างเนี่ยมันมี9นะครับ เด่นล่างนะมันมี9สายลูดนะครับ สายลูดนะครับคือลูด10หน่วย10บวกหน่วย บวกหน่วยบนล่างนะครับ บนล่าง10หน่วยบนล่าง มัน น่าจะมีเลขนี้ ผมขีดเอาไว้ก่อนเน้น สายรูดนี่คุณต้องรูด8รูด9 2ตัวนี้คาดว่าจะมา10หน่วย บนล่างนะครับ8กับ9จะมีใน10หน่วยบนล่างนะครับแต่ไม่รู้จะมาบนหรือจะมาล่างนะครับนี่เป็นสายรูดนะครับ สายรูด10หน่วยบนผมจะใบไปที10บวกหน่วยบน หน่วยบน ให้ตามนะครับ ให้ตาม3 4 5 3 4 5คาดว่าจะมาใน10หน่วยบนไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งนะครับ10บวกหน่วย หน่วยล่าง ให้ตามนะครับ7 8 9 ในนี้ คาดว่าจะมาอย่างละตัวนะครับบนนี่น่าจะมี3 4 5ล่าง คาดว่าจะมี7 8 9แต่ไม่รู้จะเป็นตัวไหนนะครับผมบอกท่านผู้ชมเลยนะครับมันเลือกยากครับ จะเลือก3เลือก4เลือก5นี่ต้องตัดสินใจเอาเองนะครับ ต้องตัดสินใจเอาเองนะแต่ผมไปฟัน5นะ คือ3 4 5เนี่ยเป็นตัวเด่นบนนะครับสังเกตได้จาก ผมเลือกมาตั้งแต่3นะครับ4นะแล้วผมก็เอา5อีกตัวหนึ่งดักข้างหน้าไว้นะ3 4 5คาดว่ามันน่าจะมีนะครับ ส่วน2ตัวล่างคือ7 8 9นี่มีแน่นอนตัวหนึ่งนะครับแต่ไม่รู้จะเป็นตัวไหนนะครับจะเป็น7จะเป็น8หรือจะเป็น9นี่ต้องรอดูในวันที่สลากออกนะครับอันนี้ผมก็แค่ ใบ้ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ส่วนที่เหลือนะแนวทางสูตรคำนวณผมก็ค่อยทยอยลงให้นะวันนี้ผมรวบรัดมาสรุปให้เลยนะเผื่อบางท่านอยากจะไปซื้อสลากเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะหาซื้อไม่มีนะครับ บนนี้ผมชอบนี้นะครับ5นะครับ5มาในชุดเดียวนี่ผมก็ลงให้ไปแล้วนะ5 7ไหมครับ2วิ่งบนตัวเดียวมา10หน่วยนะครับมา10หน่วยนี่มัน สูตรหนึ่งได้5สูตรหนึ่งได้7นี่มันจะ5 7หรือ7 5หรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกัน นะครับหรือจะ5 8 5 9ก็เป็นไปได้ นะครับ หรือถ้ามันมาทั้ง2ตัวนี้ก็น่าจะ ถูกกันยกช่องนะถ้าสมมุติว่าถ้ามันออกทั้ง2ตัวนะครับ ถ้าทั้ง2ตัวนี้ผมเลือกมาถูกนะครับนี่10หน่วยเนี่ยถ้ามาทั้ง5ทั้ง7นี่ก็คือ ไม่75ก็57นะครับแต่ผมชอบ57มากกว่านะครับผมชอบ57มากกว่า ผมชอบ57มากกว่า ถ้า57มานะครับมี357แล้วก็มี457มี557หมายถึงว่าถ้า57มานะครับ ถ้า57มามี5 557 357 457พอแค่นี้นะครับชุดสรุปเลขวิ่งเงินล้านตัวรูด10หน่วยบนล่าง นะครับตัวไหนเด่นบนตัวไหนเด่นล่างบอกไปครบหมดแล้วนะครับข้อมูลที่มีนะครับก็บอกไปครบทุกสูตรที่เหลือ ท่านผู้ชมไปพิจารณาเอาเองนะครับถ้าชอบค่อยตามถ้าไม่ชอบเลื่อนผ่านนะครับ แล้วค่อยไปรอดูในวันที่1พฤศจิกายนนะครับ ว่าแนวทางในงวดนี้ของผมนี่มันจะเข้าเป้าไหมนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ